วันนี้จะมาเล่นแพนด้า offlane นะครับ
Bone shard!
จังหวะนี้ยังไงต้นไม้แหลมต้องโดนนะทุบทุบทุบ
You have defeated an enemy.
สกัดไม่รักเพื่อนเลย เอาลีน่าหลุดเดียวโรนัลโดยำกับหมอม
You have defeated an enemy.
ต้นไม้สักหน่อย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
รอ ยำกะไม่โดน
An enemy has been defeated.
ได้อยู่
Double kill.
เรียนหน้ายำกระหม่อมหน่อย ฟิวมา
An ally has been defeated.
ซ่อนไว้ก่อนฟิวมา รอดอยู่ครับรอดอยู่ ต้นไม้ฟิก เรามีกันเวทนะ
Ultimate! An enemy has been defeated. Enemy ultimate!
ติ๊กยำกับหม่อม จะตายเก็บสีไว้หน่อยโอเค
An enemy has been defeated.
ต้นไม้ skill หมดก็ต้องตาย ใส่มานานแล้ว stun อยู่นั่นนะ กัดสักหน่อยไหม เอาหลอกหลอกเอาตัวนี้ยำกระหม่อม
Bloodbath!
ซิลูติดมาอย่างนี้รอดยากครับ
Let me get a bigger
เรามีตายเกิดสับเคียวไม่ได้